ค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ มื้อนี้เฮาก็จะพามาอัปเดตแตงโมเฮานะคะ ตัวนี้ที่คลิปก่อนเฮาตัดแต่งกิ่งแตงโมนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่เฮาตัดแต่งกิ่งบ่แล้วนะคะ เฮาก็จะปล่อยให้มันมีแขนงไปเลยนะคะ จากที่มันตายหลาย แต่ว่ามันก็ติดลูกหลายอยู่นะคะ เพิ่นก็งามอยู่จากที่ย่างเบิ่งนะคะ เดี๋ยวทีนี้เฮาก็จะมาเด็ดยอดเพิ่นนะคะ จะเด็ดยอดเพิ่น แล้วก็จะปิดโตที่มันบ่งาม ที่มันเบี้ยว มันบิด มันเบี้ยว เฮาจะปิดถิ่มนะคะ เพื่อให้เพิ่นติดลูกใหม่นะคะ เพราะว่าคันเพิ่นได้ติดลูก เครือหนึ่งถ้าเพิ่นได้ติดลูกหน่วยหนึ่งแล้ว ลูกเพิ่นจะบ่จับอีกนะคะ ตัวนี้ยังบ่ทันละใส่ปุ๋ยอีกนะคะ เดี๋ยวก็จะมาใส่ปุ๋ย เพื่อบำรุงหน่วยเพิ่นให้หน่วยเพิ่นใหญ่นะคะ ก็เห็นหลายอยู่นะคะ คือจั่งตัวนี้เฮาก็จะเด็ดยอดเพิ่น ก็เห็นลูกหลายหลายอยู่นะคะ ถึงจะตายหลายก็ซ่างนะคะ เดี๋ยวจะพาย่างเลาะเบิ่งนะคะ ตัวนี้ติดเป็นคู่เลยนะคะ กะดกอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ฝนทิ้งช่วงนะคะ เพิ่นก็เลยจับหลายนะคะ เห็นหลาย เห็นหลายอยู่นะคะ พอดีฝนมันทิ้งช่วง กำลังจะหน่วยใหญ่นะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเพียงส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ